สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ มาเจอกับช่อง Bao rin อีกแล้วนะครับกับคลิปการเดินทาง นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมบันทึกภาพไว้ ช่วงผมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ จากกลางดงนะครับตำบลกลางดง อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา ไปทาง เขื่อนลำตะคองนะครับ
ปล่อย
บรรยากาศสบายๆนะครับ การเดินทางไปต่างจังหวัด ในช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลนะครับ ตรงไปก็สีคิ้วนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขต จังหวัดนครราชสีมากันแล้วนะครับ อำเภอปากช่องนะครับ
บางบอนน้อย
ไปอีกหน่อยเราก็จะไปถึงเขื่อนลำตะคอง สะพานนี้นะครับเป็นสะพานที่ทางมอเตอร์เวย์นะครับสายอีสาน ระดับดินนะครับเขาลอดผ่าน ตรงสะพานตรงนี้นะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดนะครับช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลนี่ ต้องบอกว่ามันขับสบายนะครับขับชมวิวชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบขับกลางคืนนะครับ สมัยก่อนนี่ขับกลางคืนได้นะครับตอนนี้มันสายตาไม่ค่อยดี ขับกลางวันไปเรื่อยๆนะครับ
มีรถหน่วยงานตำรวจอะไรวิ่งเข้าซ้าย
อำเภอปากช่องนะครับให้ออกซ้ายไปนะครับสีคิ้วนครราชสีมาก็ตรงไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาถึงทางมอเตอร์เวย์นะครับ ทางมอเตอร์เวย์สายอีสานนะครับ ที่มาจากบางปะอินไป นครราชสีมานะครับนี่ จากทับกวางนะครับทับกวางนี่เป็นตำบลทับกวางนะอำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับ แล้วก็มาที่กลางดงนะครับ กลางดงนี่เป็น เขตของอำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็มาถึงลำตะคองนะครับ อันนี้คือบรรยากาศสวยงามนะครับของการเดินทาง บรรยากาศ เวลากลางวันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นทางมอเตอร์เวย์สายอีสานนะครับ ถ้าเปิดให้วิ่งข้างบนนี่นะครับก็จะเห็นบรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทั้งภูเขาทั้ง เขื่อนนะครับน้ำในเขื่อนของ เขื่อนลำตะคองนะ เสียดายนะครับช่วงที่เขาเปิดให้วิ่งช่วงเทศกาลผมไม่ได้ขึ้นนะครับ ยังไงก็ต้องรออดใจไว้นะครับไว้ให้เขาเปิดใช้จริงก่อน คิดว่าคงจะสะดวกมากเลยนะครับสำหรับ เส้นทางกลับบ้านของผมนะครับ ขึ้นจากบางปะอินนะครับไปลงที่สีคิ้วเลยแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง ไปทางจังหวัดเลยนะครับผ่านชัยภูมิ ไปลงที่ชุมแพนะครับ อันนี้คือความสวยงามนะครับของ ถนนหนทางนะครับในประเทศไทย ถือว่าเป็น จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ลำตะคองนะ ถ้าใครที่จะขับรถมาเที่ยวนะครับจากกรุงเทพก็สามารถที่จะมาเที่ยวเขื่อนลำตะคองได้นะครับก็ไม่ไกล ก็ประมาณ น่าจะสัก สองร้อยกิโลนะครับมาถึงนี่จากกรุงเทพนะ เราจะเห็นภูเขานะครับอยู่ทางด้านขวาด้านซ้ายนะครับเต็มไปหมด ต้นไม้เขียวงามนะครับ เส้นทางสู่ภาคอีสานนี่นะครับก็เป็นเส้นทางที่สะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นถนน สายรองนะครับหรือว่าสายหลัก ถนนเส้นนี้ก็เป็นสายหลักนะครับถนนมิตรภาพนะครับ ถนนหมายเลขสองถือว่าเป็นสายประธานกันเลย ไปสิ้นสุดที่ชายแดน ลาวนะครับก็คือสะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับตรงจังหวัด อุบลนะครับอุบลราชธานีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับกับบรรยากาศ สบายๆนะครับของการเดินทาง ผมก็ถ่ายไว้ตั้งแต่วันนู้นนะครับวันพุธก่อนนู้นนะ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ เพิ่งจะทยอยลงให้ดูนะครับก็เป็นคลิปการเดินทางต่อเนื่องกันมานะครับ ก็หลายคลิปแล้วนะ คลิปนี้ก็มาถึง กลางดงแล้วก็ลำตะคองนะครับเขื่อนลำตะคอง หรือว่าคลองไผ่ ถ้าเราได้ขับรถขึ้นข้างบนนะครับทางมอเตอร์เวย์นี่ตรงจุดนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายด้านขวานะก็ สวยงามไปหมดนะครับทั้งภูเขาทั้งต้นไม้แล้วก็น้ำในเขื่อน ก็ถือว่าภาคอีสานนี่ก็เป็นภาคที่ใหญ่นะครับ ที่สุดของประเทศไทยนะครับมีถึงสิบเก้าจังหวัดนะ ต่อมาก็เป็นภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ ถือว่าเป็น เส้นทางที่เราสามารถเชื่อมไปถึงประเทศสปป.ลาวได้เลยนะครับ จุดนี้สวยงามมากเลยนะครับ ท้องฟ้าก็สดใสนะครับสวยงาม สบายตานะครับรถก็ไม่เยอะ เขาจะมีบางจุดนะครับเขาจะบังคับให้ใช้ความเร็ว เลนขวานี่เขาให้วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าวิ่งเจ็ดสิบ แปดสิบนี่วิ่งเลนขวาไม่ได้นะครับเดี๋ยวกล้องเขาจับเอา โดนใบสั่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง Bao rin อยู่นะครับแล้วก็ติดตาม พูดคุยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆช่วงนี้ผมก็จะเดินทางบ่อยนะครับ อาจจะไป เดือนละครั้งหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าไปดูแลพ่อแม่นะครับที่ป่วย ทางมอเตอร์เวย์นะครับสายอีสานบางปะอินโคราชนะครับนี่ อยู่แถวแถวเขื่อนลำตะคองนะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางด้านขวานี่เขาจะมีทางบนบนภูเขานะครับจะมีกังหันลมใหญ่ๆด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านมาหรือยังนะ คลิปนี้ผมก็มาบรรยาย ประกอบนะครับ จริงๆแล้วผมก็ถ่ายไว้ ตั้งแต่วันพุธก่อนนะครับก็ไม่ได้บรรยาย อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ต้องขออภัย ถือว่าสะดวกสบายนะครับเส้นทางเดินทางไปยังภาคอีสานนะครับ ส่วนภาคอื่นผมก็ไม่เคยไปนะครับ อย่างภาคตะวันออกนี่ก็เป็น มอเตอร์เวย์เหมือนกันนะครับเป็น ทางบุรพาวิถีนะครับเส้นบางนาตราด ภาคใต้ก็กำลังจะทำอยู่นะครับก็คือถนนพระรามสอง ทางยกระดับนะครับมอเตอร์เวย์เหมือนกัน ส่วนภาคเหนือนี่ผมยังไม่เคยไปนะครับ ถือว่ารถไม่เยอะนะครับก็วิ่งกันได้ แบบสบายๆกันเลย ก็วิ่งช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ ถือว่าไม่ ไม่กังวลนะครับเรื่อง อุบัติเหตุอะไรนะครับนี่โอ้โหน้ำในแม่ ในเขื่อนนะครับก็เยอะนะครับน้ำในเขื่อนลำตะคอง มาเที่ยวกันได้นะครับมาดู ชมวิวเขื่อนลำตะคองกันนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่เราสามารถมาเที่ยวไปกลับได้เลยนะครับ ระหว่างทางก็จะมี ฟาร์มโชคชัยด้วยนะครับที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ แล้วก็อาหารริมทางก็มีเยอะแยะนะครับร้านอาหาร คลิปนี้ก็ดูกันแบบ อยู่วิ่งอยู่ใต้เส้นทางมอเตอร์เวย์กันเลยนะครับตลอดทั้งคลิปกันเลย ถ้าเปิดใช้ จริงเมื่อไหร่นะครับก็คงจะได้ขึ้นกันนะครับสำหรับ ทางมอเตอร์เวย์เส้นนี้นะครับ ดูว่าจะสะดวกกว่านี้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเบี่ยงขวานะครับแล้วก็จะ ออกไปทางสีคิ้วทางขวานะครับส่วนทางมอเตอร์เวย์ก็จะตรงไปแล้วก็จะ มีไปลงระดับดิน ลัดไปที่สีคิ้วนะครับ ไปที่ นครราชสีมานะครับ ไปตัดกับถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ